อัปเดต 5,000 เงินเยียวยาล่าสุด ยืนยันกลุ่มนี้เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ 15 กันยายน 2564 นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังข่าวสารในวันที่ 11 กันยายน 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้โชคดีนะคะ ก็อนุมัติออกมาแล้วนะคะ และก็มีกำหนดวันจ่ายเงินออกมาแล้วด้วยนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินคนละ 5,000 บาท ภายในวันที่ 15 กันยายน 2564 นี้ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็เปิดให้ตรวจสอบสิทธิกันไปแล้วนะคะ ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะสำหรับใครที่ผ่านแล้วนะคะ เตรียมตัวไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะคะ ก็รอนะคะ ยื่นทบทวนสิทธินะคะ ถ้าท่านคิดว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารมาพร้อมกันนะคะ ก่อนไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับการเยียวยานะคะ ซึ่งก็ยืนยันจากนายสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 19 จังหวัดนะคะ ก็คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะได้ขึ้นทะเบียนโดยสมบูรณ์นะคะ ระหว่างวันที่ 4 สิงหาคม ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะจำนวนทั้งสิ้น 2.6 ล้านคนค่ะ ซึ่งสามารถทยอยตรวจสอบสิทธิกันได้แล้วเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะ โดยทางประกันสังคมนะคะก็คาดว่านะคะจะทยอยตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ซึ่งก็กำหนดวันโอนเงินนะคะ ก็จะโอนประมาณวันที่ 15 กันยายนถึงวันที่ 17 กันยายนนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับการเยียวยากลุ่มนี้นะคะ 19 จังหวัด ก็จะมี 3 จังหวัดนะคะ ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยานะคะ ที่ได้รับการอนุมัติล่าสุดจากทางครม.เยียวยาเพิ่มเป็น 2 เดือนนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้รับเงินกันนะคะ ก็มีการคาดว่าอาจนะคะจะได้รับเงินรวดเดียว 10,000 บาทควบ 2 เดือนทีเดียวนะคะ หรืออาจแบ่งจ่ายเป็นครั้งละเดือนค่ะ
ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 19 จังหวัดนี้นะคะ ก็เตรียมรอรับเงินเข้าบัญชีกันนะคะ ภายในวันที่ 15-17 กันยายน 2564 นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ บัญชีต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ